มากินบักม่วงน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อมา กินกันเลยจ้ะ จ้ะ ตะข้อ มะม่วงกับ มะม่วงก็ต้นพี่น้องแต่ว่า บ่สม หวานใจร้อยอยู่เฮ้ให้ว่าจะกินอันนี้เฮ้ เฮ้ ตะข้อไปดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ กินนี้ดีกว่า เปรี้ยวสุดยอดเลย เปรี้ยว กินได้ไปเลย แซ่บพี่น้องเอ้ย ต่อต่อพี่น้องจ๋า นี่ ตะข้ออาจจะตะข้อ นี่อยู่นี่นะคะอยู่นี่นะคะ มากินน้ำแพรวาได้จ้ะพี่น้องเด้อ นายสุนันไปอันนั้นพ่อใหญ่เพิ่นไปอันประไทย ผู้ที่เขามาขายถุงละสิบบาทได้ซื้อมาฝากซื้อมาให้ เด้อพี่น้องเด้อมา กินน้ำแพรวาได้จ้ะเด้อมามามา แซ่บแซ่บพี่น้องจ้าเดี๋ยวผมไม่ก่อน เปรี้ยวปีเด้อ ไม่ว่าบ่ บ่หลอดแน่เด้อพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆคือเก่าจ้ะ ให้ว่าใส่น้ำปลาร้าเอา ใส่น้ำปลาร้าใส่ให้น้ำจิ้มจ้ะ น้ำปลาร้าหวานหวาน ที่บอกเมื่ออัน เมื่อไปหาน้องตูน สั่งน้องซื้อปลาร้าไปให้พี่น้องเอ้ย บัดมาฟ้าวหลาย ยันบ่ทันพ้นมัน โอ้ยขอโทษขออภัยลืมไม่เนาะ มันนี้ยังใส่เอี่ยมอยู่นะแต่เดี๋ยวเบียกบ้านพี่น้อง อื้อหือ เผ็ดสุดยอดเด้อนั่นของเผ็ดว่าเปรี้ยวสุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเด้อบ่เด้อ กินน้ำแพรวาจ้ะ ยำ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  อร่อย อืม เปรี้ยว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  อืม มะม่วงไงผสมพี่น้องเอ้ย มะม่วงแพรวามันเป็นมะม่วงแดงขมิ้นพี่น้อง ผสม หวาน มันจึงน้ำจิ้มมาผ่านเด้อแพรวาได้เปลี่ยนสูตรใหม่ แล้วบอกตะขอมากิน ทั้งวันตำมากิน ตำปลาเนาะ ได้ไปได้มาแล้วก็ดุดตุบบ่ได้กินอีกเนาะ โอ้ย เปรี้ยว โอ้ย เปรี้ยวพี่น้องเอ้ยเปรี้ยวคักเปรี้ยวเนี่ย มาเร็วเด้อ เอาตรวจข้อไปเสียงพัดลมเนาะพี่น้องเด้อดังมือๆอยู่นะฮ้อนหลาย ฮ้อนคักอีนี้เพราะว่าซักผ้าสามถังมื้อนี้ ถังหนึ่งก็เอาไปสมเออจักอะไรมีแต่เสียง ถังที่ซักผ้านวมให้ไงจะไปว่าให้เบิ่ง พี่น้องอยากให้แพรวาเฮ็ด คลิปหยังคลิปเราคลิปหยังบ่จ้า คอมเมนต์ใต้ คลิปนี่ให้แพรวาแหน่จ้า จักสิเฮ็ดคลิปอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮ็ดคลิปกับข้าวแพรวาสิเฮ็ดให้เบิ่งนะจ้ะเด้อ เฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆนะจ้ะเด้อแบบแกงหน่อไม้แกง แพรวาสิบ่เฮ็ดแกงกะทินั่นๆนี่สิเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดแกงหน่อไม้เฮ็ดแกงผักขี้เหล็กจังซี่จ้ะ สิเฮ็ดแบบ สิสิเฮ็ด เฮ็ดสิเฮ็ดให้เบิ่งแต่บ่นานๆยังสิกินเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ ถ้าสิแกงเห็ดตะเพาะใส่อั่น กะทิ กะย้าน พ่อใหญ่บ่กิน พ่อใหญ่เลยบ่กินกะทิพี่น้อง นานๆนะจังสิกินเทื่อหนึ่งกะทิ มันสิมากิน ต้มจืด เมียซดน้ำจ้ะทางนั้นก็แม่น ของที่เพิ่นมักคือแกงมะอื้อเด้อพี่น้องเอ้ยมาแกงมะอื้อนี่มักแฮงใส่หมูสามชั้นเนี่ย แกงกินทุกคาบก็ได้ เพิ่นมัก หมออัน เดี๋ยวแพรวาสิมาเล่ามาเล่าเรื่องอันพ่อใหญ่ให้ฟังดอกจ้ะ เรื่องตอนที่ว่าเพิ่นป่วยเด็กๆน่ะจ้ะ ที่เริ่มอาการเพิ่นเป็นน่ะ แกะใส่ก่อนพี่น้องจ๋า ปากกัดเอาโลดแต่กินเองคนเดียว กินบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องเอ้ยจานสองจานนี่เด้ ให้ว่าแกแบบอันนี้กินต่อนี่ กินเองจ้ะ กินเองผู้เดียวเอาปากกัดเลยเด้อ กินตะข้อจ้ะกินตะข้อไม่ว่าได้พี่น้องเด้อ จิ้มใส่ก่อน เผ็ดๆมันจังสวงวะเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่เผ็ดก็บ่สวง มามาเสียบๆแพรวาบ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง เป็นตะกะบ่ทันได้เบิดอยู่นี่บ่ทันได้เบิดอยู่ เป็นตะกะอยู่บ่ทันได้เบิดอยู่ โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง <coughs> โอ้ยน้ำลายแตก โอ้ย เปรี้ยวทั้งเปรี้ยวทั้งแซ่บ เสียงพะรบนะพี่น้องเด้อดังอือๆนะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ขนาดกินอยู่ในเฮือนนะพี่น้อง แมงวันยังมาตามมาอยู่ พี่น้อง คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายจ้ะเนาะ มากินบักตะข้อกับบักม่วงให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องสาวลาวพากินแพรวานะจ๊ะเนาะ ที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งจ้ะเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของสาวลาวพากินแพรวาจ้า พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหาพี่น้องจ้า คิดบังเอ่ย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้าคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนาเด้อจ้าเด้อ สาธุจ้า คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้จ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจ้า